สาธุค่ะ แม่ๆค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของปัญหาหนักอกหนักใจที่ <laughs> ทุกคนนะทุกคนและทุกบ้านน่าจะต้องเจอก็คือเรื่องของเจ้ายุงร้ายนะคะ คือน้องเชอริสาเป็นคนที่แพ้ยุงหนักมากนะคะแม่ๆเป็นทีนี่คือเป็นตุ่มบวมแดงเลยนะคะ และบางทีก็เกือบจะเป็นหนองด้วยซ้ำนะคะ แม่พีชก็เลยรู้สึกว่าต้องหาตัวช่วยแล้วแหละนะคะ ตัวช่วยที่วันนี้แม่พีชจะพูดถึงนะคะ แม่ๆก็คือบาล์มค่ะ โอ้มันคือผลิตภัณฑ์บาล์มที่แม่พีชรู้สึกชอบมาก เพราะว่าเนื้อสัมผัสเขาอะแม่ๆทาง่ายมากแล้วก็แพ็กเกจคือพกพาได้สะดวก เนี่ยแม่ๆจ๋า เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ ให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็เนื้อผลิตภัณฑ์ของเขานะคะแม่ๆนี่จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นบาล์มแบบนี้เลยนะ โอ้ แม่พีชรู้สึกว่าใช้ง่ายมากนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญเลยนะคะ ไม่มีสี ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน และชอบที่สุดคือไม่มีสเตียรอยด์ค่ะแม่ๆค่ะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเนอะที่แบบว่าแม่ๆคนไหนก็ไม่อยากให้ลูกติดสารสเตียรอยด์นะ บาล์มตัวนี้นะคะสามารถช่วยลดตุ่มคันบวมแดงได้นะจ๊ะแม่ๆแม่พีชก็ลองทาให้น้องเชอริสาดูนะ น้องเชอริสาก็ไม่แพ้จริงๆนะคะ แล้วก็ตุ่มคันบวมแดงเนี่ยลดลงจริงๆด้วยนะคะ เราจะมาลองดูก่อนว่า เป็น essential oil นะคะ แม่ๆกลิ่นดีต่อใจมากนะคะละมุนมาก เพราะว่าเขาไม่ใช่น้ำหอมเนอะมันเป็น essential oil ที่แบบรู้สึกว่า ปลอดภัยนะคะ กลิ่นดี กลิ่นดีไหมคะลูก ชอบไหมคะ น้องเชอริสาชอบไหมคะ ชอบมากเลยนะคะวันนี้น้องเชอริสา ไหน ให้พี่ๆดู ให้แม่ๆดูสิ เป็นยังไงคะ โอ้โห จะเปิดเองเลยเหรอคะ จะเปิดทาเองเลยเหรอคะ ชอบมากเลยใช่ไหมคะ แม่ๆคนไหนสนใจก็มาไปจัดกันได้ที่เพจ Mamatatchi เลยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย